คุณผู้ชมคะสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเรามักจะพิจารณา3ปัจจัยหลักพื้นฐานนะคะ1ก็คือเรื่องของคนก็คือคนขับรถมีความพร้อมหรือไม่2ก็คือตัวรถต้องดูเรื่องของสมรรถนะของรถด้วยนะคะและ3ก็คือถนนมีความปลอดภัยหรือว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าแต่ว่า Thairath นิวส์โชว์คืนนี้เราจะเจาะลงไปให้ลึกกว่า3ปัจจัยพื้นฐานนี้ค่ะว่า3ปัจจัยนี้สามารถแตกแขนงและขยายผลออกไปอย่างไรได้บ้างซึ่งเราจะให้ความสำคัญกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้โดยสารสาธารณะนะคะ Thairath นิวส์โชว์คืนนี้คุยกับนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามาคุยถึงสถิติตัวเลขกันก่อนค่ะคุณหมอคะขอภาพรวมก่อน
ครับ
ว่าสถิติเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนตอนนี้มีจำนวนเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงในหมวดรถประจำทางเนี่ยรถตู้เนี่ยถือเป็นเบอร์หนึ่งของความเสี่ยงแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 30-35% ของรถทุกประเภท
ค่ะ
ในหมวดรถประจำทางนะข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้ว่า เฉพาะปีที่แล้วเนี่ยฮะปี 56 เนี่ยเกิดอุบัติเหตุของรถตู้ในทุกประเภทเนี่ยถึง 897 ครั้งประมาณ 900 ครั้ง
ค่ะ
เฉลี่ยก็เดือนหนึ่งประมาณ 70 กว่าเหตุการณ์
อืม
ส่วนข้อมูลที่ทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยพยายามเฝ้าระวัง จากข่าวจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็พบตัวเลขที่ยังน่าตกใจครับว่าย้อนไป 3 ปีเนี่ยประมาณ 32 เดือนเนี่ยนะครับ เกือบถึง 3 ปีเนี่ยนะครับเกิดเหตุการณ์อยู่ประมาณ120 กว่าครั้งนะฮะมีการเสียชีวิตเนี่ยนะฮะในที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับถึง 150 คน หรือตอนนี้พูดง่ายๆก็คือ ย้อนหลังไปนี่เราเสียชีวิตเนี่ยสัปดาห์ละเคสนะฮะ
ค่ะ สัปดาห์ละ1เหตุการณ์ของผู้เสียชีวิต
มีคนตายสัปดาห์ละคนนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีความพิการเนี่ยโดยเฉลี่ยนะฮะเดือนละประมาณ 4 คน
ค่ะ สถิติตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอะไรคะคุณหมอทั้งเรื่องของปัญหาสังคมหรือเรื่องของเม็ดเงินทางเศรษฐกิจมันบอกอะไรได้บ้างไหมคะ
คือแม้ว่าตัวเลขของอุบัติเหตุมันจะค่อยๆขยับลงนะฮะแต่ตัวเลขของ
ค่ะ
ในเชิงสถิติของความรุนแรงนี่ยังไม่ลง
อืม
ก็คือยังมีตัวเลขของการเสียชีวิตความพิการ
ค่ะ
ถ้าเอาลองเอาจับตัวด้วยเม็ดเงินเนี่ยมีการศึกษาพบว่าในความสูญเสีย1ชีวิตเนี่ยนะครับ จะมีมูลค่าตกประมาณ5 ล้าน จากการศึกษาของกรมทางหลวงนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนถ้าพิการเนี่ยความสูญเสียจะขยับขึ้นมาประมาณ 5.4 ล้าน ถ้าจับคูณไปเนี่ยนะครับปีหนึ่งก็เป็นหลักพันล้านนะครับเฉ
ค่ะ
พาะแค่รถตู้นะอันนี้ยังไม่นับรวมความสูญเสียเรื่องทรัพย์สินอีกหรือความสูญเสียในฝั่งของ
ค่ะ
ตัวญาติหรือว่าคนอื่นที่บาดเจ็บเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับ
ปีละนับพันล้านบาทแบบนี้คุณหมอมองว่าในช่วงระยะหลังๆสถิติเรื่องของอุบัติเหตุเราลดน้อยลงไหมคะเห็นเราคุยกันว่า4เดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะน้อยลง
จำนวนครั้งลงครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามองแบบมีนัยยะเนี่ยช่วงที่จัดระเบียบเนี่ยเคสลงครับเพราะว่ามีการตัดวงจรของเรื่องรถตู้เถื่อนออกไป
ค่ะ อืม
มีการจัดระเบียบนะฮะคือจำนวนของการเกิดเหตุก็คือถูกเฝ้าดูมากขึ้นก็เรียกง่ายๆว่าเข้มอ่ะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรามองการจัดระเบียบเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องรถตู้เถื่อนนะ
ค่ะ
มันต้องขยับ ต่อไปเนี่ยการจัดระเบียบต้องแตะไปถึงเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วยิ่งที่เมื่อกี้เราดูกันในสกู๊ปเนี่ยอันนี้น่ากลัวฮะ
อืม
ยังคงมีความเสี่ยงสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ก่อนที่จะถึงเรื่องความเสี่ยงผมคิดว่า ตัวหนึ่งที่ทำให้เรื่องรถตู้เนี่ยเป็นที่นิยมเนี่ยผมอยากจะชี้ให้เห็นนิดนึงว่า 4-5 ปีที่ผ่านมารถตู้เนี่ยเติบโตเฉลี่ยปีละ 72% จากหลักพันนะฮะตอนนี้ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
20,000 นะฮะ
ค่ะ
เหตุผลสำคัญของความนิยมที่คนหันมานั่งรถตู้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารถตู้เนี่ย ในแง่เทียบกับรถโดยสารเดิมเนี่ยนะครับ จะมีความสะดวกกว่าเยอะเลยตรงที่ว่ารถตู้เนี่ยขึ้นจากกลางเมืองฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาลงที่กลางกรุงเทพเลยลงเสาวรีลงอะไรได้เลย ถ้าไปขึ้นรถ ประจำทางก็ยังต้อง
อืม
ขึ้นที่บขส.ที่บางทีอยู่ห่างอยู่นอกเมือง
ค่ะ
แถมมาลงหมอชิดต้องต่ออีก2ต่อ3ต่อเพราะฉะนั้น คนก็จะเริ่มเห็นความยุ่งยากแล้วว่ารถตู้เนี่ยไม่ต้องต่อรถ ขึ้นจากหน้าบ้านมาลงเสาวรีได้เลยเนี่ย
ค่ะ
อันที่2ที่รถตู้ยังเป็นที่นิยมเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตัวรถตู้เองเนี่ยจะออกถี่
อืม
ขณะที่รถประจำทางบางทีออก1ชั่วโมงออกคันหรือว่ายังไม่เต็มก็ยังไม่ออกหรือจอดถี่อย่างเงี้ยงั้นความรวดเร็วความสะดวกเนี่ยมันจะสู้กันไม่ได้
ค่ะจะพูดได้เลยไหมคะว่ารถตู้โดยสารสาธารณะกำลังจะทำให้รถบัสหรือว่ารถประจำทางสูญพันธุ์ได้ในอนาคต
แต่ปัจจัยครับ ไม่เรียกว่าพูดได้ครับเกิดขึ้นแล้วครับเพราะ
เกิดขึ้นแล้วเลยนะคะ
ว่าทุกวันนี้เราไปดูสายสั้นเนี่ยนะฮะ กรุงเทพสระบุรีอยุธยานครสวรรค์แทบจะหารถบัสประจำทางแบบเดิมวิ่งไม่ได้แล้ว
อืม
คือระยะสั้นๆเนี่ย
ระยะสั้นเนี่ยใช้รถตู้กันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะคนมองตัดวงจรตรงนี้ครับว่า
ค่ะ
กับอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวเร่งเลยก็คือว่าการที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยอนุโลม อนุญาตให้ใบอนุญาตรถบัส1คันเนี่ยไปแลกรถตู้ได้3คัน
อืม
ก็ยิ่งทำให้ผู้ประกอบการที่ถือใบอนุญาตรถบัสเนี่ยถือโอกาสนี้ไปเปลี่ยนเป็นรถตู้เพื่อสามารถทำตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้รถตู้นี่เติบโตแบบก้าวกระโดด
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วทำให้รถบัสซึ่งผมย้ำว่ารถบัสนี่จะปลอดภัยกว่า เพียงแต่มันขาดการจัดการมากกว่าเลยทำให้รถบัสทุกวันนี้มันยังเป็นคือจะเหลือแค่เพราะสายยาวจริงๆครับ
จากการเติบโตของรถตู้โดยสารสาธารณะนะคะแล้วก็จากความนิยมของพี่น้องประชาชนในมุมกลับกันอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหมือนกันอย่างที่เราคุยตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องของสถิติแบบนี้เนี่ยเราจะมาเจาะกันหน่อยค่ะคุณหมอคะว่าสาเหตุ
ครับ
ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้โดยสารสาธารณะคืออะไรคะ
ถ้ามองถึงสาเหตุของการเกิดเหตุเลยเนี่ยปัจจัยตรงๆเลยตอนนี้ยังเป็นเรื่องของตัวคนขับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ3ปัจจัยหลักที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการขับเร็ว นะครับเรื่องของ การบรรทุกเกินนะครับรวมไปถึงเรื่องของความอ่อนล้า ความอ่อนล้านี่จะเกี่ยวพันไปถึงการหลับในนะครับอันนี้ยังเป็น3ปัจจัย
ค่ะ
ที่เป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุ ส่วนปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวรถเลยก็อย่างที่ในสกู๊ป ชี้เลยฮะก็คือว่ารถตู้เนี่ยโดยสมรรถนะของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุกคนแถมมีการดัดแปลงสภาพอีก พอไปดัดแปลงสภาพเป็น4ตอนแล้วก็บรรทุกคนแถมบางคิวบางวินมีการยืนอีก เสถียรภาพของการบังคับไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งการที่ต้องเหยียบเบรกและระยะเบรกที่เพิ่มขึ้นหรือสิ่งที่ตามมาอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ
ค่ะ
การบรรทุกน้ำหนักมากๆเนี่ยแล้วก็ การเกิดเหตุก็คือมียางระเบิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์อันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุ อันนี้เฉพาะเรื่องของคนกับเรื่องรถนะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือเป็นปัจจัยเรื่องถนน แต่ว่าที่เรากังวลไม่แพ้กันคือว่าปัจจัยที่ว่าพอเกิดเหตุแล้วเสียชีวิตรุนแรงเนี่ย
อืม
เหมือนที่ในสกู๊ป ชี้ให้เห็นเลยครับว่าที่สาเหตุที่ความสูญเสียแต่ละครั้งเนี่ยรุนแรงเพราะว่าการไม่ได้ใช้เข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้
ตอนนี้คือมีแต่ไม่ใช้หรือว่าไม่มีคะคุณหมอ
ก็มีทั้งสองแบบครับคือบางคันนี่ก็เป็นรุ่นเก่ายังไม่ได้ติดตั้งทั้งที่กฎหมายกำหนดแล้วนะฮะแล้วถ้าไม่ติดตั้งจริงค่าปรับเนี่ย
ค่ะ
ปรับผู้ประกอบการถึง 50,000 บาท นะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งอันที่สองคือบางทีมีเอาไปผูกไว้ใต้ไปผูกไว้กับตัวเบาะเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็จะยุ่งยากแต่อันที่3คือเตรียมไว้แล้วแต่ว่าผู้โดยสารไม่ได้คาดเองอันนี้ก็ต้องมีระบบที่จะกำกับให้ผู้โดยสารใช้ อันนี้ปัจจัยที่เราพบว่าผู้โดยสารที่บางทีไม่คาดเพราะว่าเขาก็จะมองว่าเดินทางแค่นี้ใกล้ๆ
ค่ะ
แต่จริงๆการเดินทางเช่นต้องขึ้นทางด่วนก็ดีหรือต้องข้ามจังหวัดเนี่ยควรจะคาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเซฟชีวิตได้นะฮะอย่างน้อยๆ 50-60% ขึ้นไป
ค่ะปัจจัยเรื่องของการบริหารจัดการรถตู้โดยสารสาธารณะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอกว่าต้องให้ความสำคัญ
อันนี้เป็นรากเลยฮะเพราะว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ที่กรมการขนส่งทางบกพยายามทำอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะฮะคือพยายามไปตรวจเรื่องความเร็ว แล้วก็เอาผิดโทษของความเร็วที่แรงนะครับแต่ว่าพอผิดครั้งที่2ก็ปรับแรงขึ้นอีกครั้งที่3เพิกถอนเนี่ยอันนี้เป็นถือว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรงและดีเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องแก้ที่รากของปัญหาจริงๆว่าอะไรทำให้เขาต้องขับเร็วเนี่ยสิ่งที่เราพบคือว่า การที่เราปล่อยให้มีการจดทะเบียนหรือผู้ประกอบการรายย่อยเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เขาไปออกรถตู้มาคันหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะรถตู้ใหม่ๆค่าผ่อนแพงนะฮะตกวันหนึ่งก็อาจจะ
ค่ะ
1,500 ถึง 2,000 แล้วแต่การออกรถ แต่เวลาเขาวิ่งเนี่ย พีคของผู้โดยสารจริงๆก็จะมีแค่ช่วงเช้า
ค่ะช่วงเย็นเลิกงานค่ะ
ช่วงเย็นช่วงค่ำแค่นั้นเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องเร่งเวลาทำรอบ คือโดยพฤติกรรมก็เชื่อว่าคนขับเองก็อาจจะยังไม่ได้อยากจะต้องขับเร็วแต่ด้วยสถานการณ์ที่ต้องส่งค่ารถ
ค่ะ
ต้องทำรอบนี่ยังไม่รวมว่าบางทีวินเองเป็นตัวกำกับว่าต้องรีบตีรถกลับมาเพราะว่าผู้โดยสารรออยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ตัดวงจรนี้นะครับอันนี้เป็นรากของปัญหา
ค่ะ
กับอีกวงจรหนึ่งก็คือว่า หลายๆเจ้าของผู้ประกอบการโดยเฉพาะรถร่วมเนี่ยไปกำหนดเงื่อนไขของการจ่ายค่าตอบแทนคนขับเนี่ยตามหัวผู้โดยสาร
ค่ะ
กลายเป็น กติกาแบบนี้ทำให้ คนขับเองก็ต้องแข่งกันรับผู้โดยสาร
อืม
ดีไม่ดีก็ขอให้ขึ้นระหว่างทางอีกเพราะว่ามันจะมีผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นระหว่างทางก็ให้ยืนไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นวงจรที่เกิดขึ้นมาถ้าไม่แก้ตรงนี้มันไม่ใช่มารอแก้แค่
ค่ะ
ตัวคนขับอย่างเดียวมันต้องแก้ที่ตัวผู้ประกอบการด้วยครับ
ค่ะจากปัญหาฐานรากตรงนี้ที่อยากจะแก้ไขจากตัวผู้ประกอบการด้วยเนี่ยนะคะคุณหมอแนะนำข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาแบบระยะยาวกันยังไงดีคะ
ครับ คือสิ่งสำคัญเลยเรื่องนี้ต้องถูกวางระบบนะฮะอย่างนี้หรือวางด่านที่จุดจัดการไว้อย่างน้อยอย่างที่หนึ่งเลยคือว่าการออกใบอนุญาตของผู้ประกอบการนี่ต้องเข้มกว่านี้
ค่ะ
เงื่อนไขใบอนุญาตของประกอบการขนส่งเนี่ยต้องใส่เรื่องของความปลอดภัยแบบเข้มข้นเข้าไป คือเราต้องไม่ยอมให้ผู้ประกอบการที่ไม่พร้อมเนี่ย
ค่ะ
เช่นมีรถคันหนึ่งมีรถสองคันก็มา ขอเปิดเส้นทางอะไรเงี้ย ตรงนี้ต้องเข้มถ้าเขาไม่มีความพร้อมในด้านความปลอดภัยไม่ควรให้ มาประกอบการหรือว่า มารับผิดชอบชีวิตคนเพราะฉะนั้นถ้าเราสกัดตั้งแต่ด่านที่1นะคือใบอนุญาตประกอบการขนส่งเนี่ยต้องเข้มเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับอันที่2ก็คือว่าเมื่อเอาใบอนุญาตเสร็จแล้วต้องมีระบบไปออดิตหรือไปตรวจสอบ มีระบบในการมอนิเตอร์นะฮะทุกวันนี้หลายๆความเสี่ยงเนี่ยสามารถมอนิเตอร์ได้ด้วยเทคโนโลยีเช่น ถ้าเราใส่เงื่อนไขเข้าไปในการติด GPS เราก็สามารถมีระบบนะฮะเหมือนที่บขส.เขามอนิเตอร์รถของเขาเนี่ย
ค่ะ
ใช้ GPS เป็นตัวกำกับเรื่องความเร็วแล้วก็มีการกำกับได้นะครับอันนี้ก็เป็นการไป ตรวจสอบหรือมอนิเตอร์นะครับส่วนด่านที่3ก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุหรือว่าเมื่อมีการกระทำความผิดตรงนี้ต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจน
ค่ะ
รวมไปถึงการลงไปสอบสวนว่าอะไรคือสาเหตุอย่างระยะหลังนี่เราจะเห็นว่ารถตู้เกิดเหตุ เอ๊ะทำไมเกิดไฟไหม้
อืม
หรือทำไมการช่วยเหลือมันยุ่งยาก
ค่ะ
มันต้องมีการลงไปสอบสวนเพราะว่า การที่เรารู้สาเหตุเนี่ยจะทำให้เราหาแนวทางในการป้องกัน
ค่ะ
อย่างฝั่งกู้ชีพเขาก็สะท้อนมาตอนนี้ว่า
เพราะว่าประตูรถตู้ก็เป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือด้วยใช่ไหมคะ
คือสภาพของรถเองโดยโครงสร้างเขาเนี่ยมันไม่เหมาะกับการบรรทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เวลาเกิดเหตุเนี่ย รถเวลาพลิกคว่ำเนี่ยประตูจะบิด
ค่ะ
พอบิดก็จะเลื่อนไม่ได้การช่วยเหลือคนก็จะลำบาก จะเปิดประตูหลังก็บางทีก็บิดไปด้วยหรือบางทีก็มีถังแก๊สอีกเพราะฉะนั้น
อืม
มันทำให้การช่วยเหลือเนี่ยล่าช้าแล้วก็ยุ่งยากกว่ารถ ประเภทอื่นๆนะฮะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่
ค่ะ
คือเรากำลังเอาเลือกเอารถที่ไม่พร้อมเรากำลังอนุญาตให้เอารถที่มีความเสี่ยงมารับคนเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ระยะยาวมันน่าจะต้องทบทวนแล้วก็ลองหันกลับมาตั้งหลักว่าในเส้นทางที่มีดีมานด์หรือว่าผู้โดยสารเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เรามาหันมาบริหารจัดการรถบัสให้ดีได้ไหม
ค่ะ
หรืออย่างน้อยๆก็เป็นมินิบัส
อืม
ที่มีความปลอดภัยสูงกว่า
เพื่อให้เป็นทางเลือกกับประชาชนด้วย
เพราะว่า
ค่ะเอาละค่ะค่ะ
ผู้โดยสารนี่เยอะมากนะครับสามารถจัดการเรื่องนี้ได้
ค่ะวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากอาจจะด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆแต่เราได้เนื้อหาที่น่าสนใจและข้อเสนอแนะที่ดีมากเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณา
ครับ ครับ
และแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวด้วยนะคะ Thairathนิวส์โชว์วันนี้นะคะขอบคุณนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ค่ะผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนั้นก่อให้เกิดความสูญเสียปีละนับพันล้านบาทนะคะข้อเสนอแนะต่างๆเหล่านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะนำไปพิจารณาเพื่อแก้ไขกันอย่างระยะยาวด้วยนะคะ